Bounds.
สวัสดีครับ นี่ กำลังจะเป็นกระแสอีกเที่ยวหนึ่งนะ เป็นดรีมร้อยยี่สิบห้า เป็นเครื่องตัวเดียวกับเวฟ มา จะพามาดูรอบๆก่อน จะเป็นคินคีนะครับ อะไรแท้มั่งเทียมมั่ง แต่ชุดหน้าสวยนะ ชุดหน้า กำลังเป็นที่นิยมเลยกับปั๊ม แปดจุดหนึ่ง มาดูที่ล้อเลยดีกว่า ล้อเป็นอาร์กอนนะครับ นี่ วงนี้ สองพัน กว่าบาท เจ้าของได้มานะ ส่วนกำ เป็นกำชุบทั่วไปนะครับ ก็เงาอยู่นะ เงาวิบเลย นี่ อาร์กอนจะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู โลโก้ชัดๆ เป็นลายหมากรุก ตารางไอตารางหมากรุก ตารางมาคอสเนี่ยเขาเรียกกันนะ ดุมเดิม ผมไม่แน่ใจนะว่ามันน่าจะเป็นตัวเดียวกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กระบอกโช้ค จะเป็นของ น่าจะเป็นเวฟ อาร์ นะครับ คือรุ่นนี้จะไม่มีดิสนะ จะไม่มีแม้แต่ตัวเดียว น่าจะไม่มีนะ เออ น่าจะประมาณนั้น ก็ต้องเอาพวกโช้คของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาใส่ เพราะว่าลูกเล่นมันเยอะ อะไรหาง่ายด้วย ชุดหน้าจะยกเอาของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอามาใส่ได้เลยนะครับ ก็คือไม่ได้แปลงอะไรเลยนะ แต่บางคนเขาก็ว่าคอมันเล็กกว่า ไอ้ไอ้หน้ากว้างเนี่ย แต่แต่ผมไม่รู้นะ แต่คันนี้ไม่ได้แปลงอะไรเลย มีโช้ค มีดุม แล้วก็มีบูทใส่ได้เลยนะ ไม่ได้กึงอะไรเลย นี่ ล้อตรงด้วยกึ่งกลาง อยู่อยู่ระหว่างกึ่งกลางเลย ไม่เบี้ยวไม่มี ไม่มีออกซ้ายออกขวานะครับ เนี่ย ต่อไปน็อต สวยเลยตัวนี้ นี่จาน จานตัวนี้เจ้าของจำราคาไม่ได้นะตัวเนี้ย เขาได้มานานแล้ว จะเป็นจาน สองร้อยยี่สิบ มิล นี่ spacer ด้วยสวยงามเลย ตัวนี้ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงหาได้ ถูกด้วย มาดูที่ตัวปั๊มนะครับ เป็น แปดจุดหนึ่ง แท้แน่นอนนะครับตัวนี้ นี่ปั๊ม เจ้าของรถได้มาพร้อมขาเลยนะ ปั๊มตัวนี้เจ้าของรถได้มามือสองนะ ได้มาราคาที่ แปดพัน บาท แปดพัน ถ้วน ก็คือ มีขาเลยของเวฟร้อยยี่สิบห้าเลย เวฟร้อยยี่สิบห้าใส่ได้หมด ร้อยยี่สิบห้าบังลมหัวเถิก สวยๆเลยเนี่ย สายก็เป็นสายทั่วไปนะ ความสูงโช้คตัวนี้ไม่ได้ตัดนะครับ แต่ใช้โดยการ ย่นเอาปาดข้างบน มันก็ดีอย่างนะ ไม่ได้เสียมันก็จะไม่เสียของ ส่วนสายยางครับผม จากสายตาแล้วน่าจะเป็น สองสองห้า เป็นลายตรงนะครับตัวนี้ กำลังฮิตเลยตัวนี้ นี่ ก็จะ อ้วนๆนะ สายคีเลยเนี่ย ดูแบบคนโตๆ โตๆหน่อยเนี่ย ทรงกำลังได้เลย ข้างหน้าก็น่าจะมี น่าจะมีการย่นเกือบสองนิ้วนะ จากสายตา มาดู ชุดบน ชุดบนเป็นของร้อยสิบแต่เป็นตัวเตี้ยแหละ ที่เขากำลังคิดกันนะตัวนี้ ไม่รู้นะว่ามองเห็นหรือเปล่า ถือว่ากำลังฮิตเลยก็จะแบบ ไม่เกะกะสำหรับคนที่ไม่อยากปาดนะ คันนี้เจ้าของรถเขาไม่อยากปาดเขาเลยใส่ปั๊มตัวนี้ คือไม่ต้องปาดอะไรเลย หลบสวยเลย ราคาไม่แรง ราคาไม่แรงนะ น่าจะไม่ถึงพันตัวนี้ แต่มันมีแท้กับเทียมมั้ง ผมไม่มั่นใจนะ มาประกับแล้ว ประกับเป็น อาร์ เอ็ม Mini ตัวนี้ ผมเห็นขายกันก็ น่าจะพันกว่าบาทนะ พร้อมปอกด้วย ปอกซ้ายขวานะ แล้วก็มีประกับ ประมาณพัน พันร้อยนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เป็นของ ไม่ใช่แท้นะ แท้ๆคงไม่ใช่ราคานี้แน่นอน อันนี้เบิกใหม่เลยนะครับ ชุดสีชิ้นดำนี่ ปอกซ้ายขวา มาดูบั้นท้ายกัน บั้นท้ายช่วงล่างนะ ขาอ่อนคันนี้แหละ เดิมเลยนะ อาร์ม แต่ อาร์ม ฝาครอบดำ ของเดิมหมดเลย มันจะทรงเหมือนเวฟหัวเถิกเลยนะ ชุดอาร์มท้าย แต่ให้สังเกตตรงนี้ นี่นี่สังเกต มันจะมีตุ่มนี้อยู่นะ ถ้าเป็นของดีมานะ นี่ อันนี้คืออาร์มตรงรุ่นเลยนะครับ อาร์มตรงรุ่น ระบบเบรกหลังเป็น เค ที เอ็ม กำลังฮิตเลย ตัวนี้ซื้อมา สี่ร้อยห้าสิบ นะ แต่มันมีหลายราคา พูดถึงงานพวกงานเทียบนะ งานเทียบมันมีหลายราคา มี หกร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สองร้อย เผลอๆอาจจะมีถูกกว่านี้ด้วย สี่ร้อยนี่มาทั้งทั้งชุดเลยนะ เนี่ยมีทั้งมีตัวเนี้ยไอตัวปั๊บอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย แต่ดูสเตอร์ไม่ธรรมดานะคันนี้ มาสายยางกันละ สายยางอันนี้เป็นนี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับ ดอกเต็มๆเลยนี่ขนยังอยู่ ชุดอาร์มเดิม บิ้วสีใหม่นะอาร์มเดิมบิ้วสี ก็จะเตพักเท้าทรงเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ มาที่โช้คแล้วเป็นโชว่าเป็นงานเทียมนะ ยังยังไม่ได้เป็นแก๊สแท้นะครับเป็นงานเทียมอยู่ที่ สามพัน โหราคาขนาดของเทียมยัง ถือว่าราคา ได้อยู่นะ สามพัน นี่กับอาร์มตัวนี้ มาตัวนี้กันแล้ว เนี่ยอันนี้เขากันไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะกันไว้ทำไม ก็จะเป็น นี่ เป็นฮายาเต้นะ ก็จะเก็บงานเนียนๆเลยนะครับคันนี้ นี่เบาะทรงเดิมเลย ทรงเดิมเลยนี่เบาะ มากันที่แข้งเครื่องกันแล้วก็อย่างที่ว่านะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับ เวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิก หัวเถิกบังลมตัวเดียวกันเลย แข้งซ้ายขวาเก็บสีใหม่นะครับก็จะ เด่นๆเลยคันนี้จะเป็นน็อตสแตนเลสทั้งคันเลย เป็นเลสทุกจุด อืม เดินรอบรถเลยวันเนี้ย อ๋ออันนี้ยังอันนี้ยัง ชุดนี้ยังเป็นน็อตเดิมอยู่ เดี๋ยวคงจะเก็บแบบตัมาดูใต้ท้องเออใต้ท้อง ใต้ท้องเก็บแล้วนี่ หัวชุดหัว นี่เห็นไหมนี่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 โอ้โห คันนี้ได้แปลงเป็นสตาร์ทมือแล้วนะแต่ว่ายังแปลงไม่เสร็จนะครับ ติดตั้งไดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ต่อสาย เออรูนี้ก็มีต้องไปลอดตรงข้างหน้า มา ดูกันข้างในเลยเห็นไหมไดนะ ก็ได้เตรียมทำสตาร์ทมือแล้ว แต่สายยังไม่ได้ต่อนะแต่วางอุปกรณ์ครบหมดแล้ว แต่มันมีรูกว้างจริงๆตรงนี้ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะ แต่แต่ผมไม่รู้ราคาหรอก ราคาจับต้องได้ นี่เบิกใหม่หมดเลย ดรีมตัวนี้อุปกรณ์ยังพวกอุปกรณ์พวก ชุดเดิมอะ ที่ต้องเบิกศูนย์อะ ก็ยังเบิกได้อยู่นะครับ เบิกง่าย ยังมีอยู่ ศูนย์ยังมีจำหน่ายอยู่ ชุดสีคันนี้ได้มา สามพันหนึ่ง นะครับ มีสติกเกอร์ด้วย เป็นงาน เอ บี เอส นะครับ ส่วนชิ้นดำก็มีให้เบิกเหมือนกัน เป็นดำแท้ เบิกศูนย์ เบิกศูนย์ ชิ้นดำก็ตีไปพันหนึ่งอะทุกชิ้นเลยนะ กับราคาพันหนึ่งเนี่ย ได้มาพันหนึ่ง สเต็ปเครื่องคันนี้แน่นอนครับ หกหกชักห้า ถือว่า ได้อยู่นะดู มาที่ท่อแล้ว ท่อตัวนี้เคยใส่กับเวฟบังลมที่เราเคยรีวิวไปนะ คันนั้นได้ขายไปแล้ว ขายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ให้ท่อนะครับ จะเป็นไทเทเนียมของ เฮงสุพรรณนะครับ มาดูใต้เบาะดีกว่า ดูที่ใต้เบาะมันจะ เหมือนพวกเวฟนะ นี่ เก็บใหม่หมด มา มาฟังเสียงกันดีกว่า ว่ามันจะโหดสักแค่ไหน เนี่ยดูจากด้านบนแล้วนะ เหมือนเวฟ อาร์ เลย ลักษณะการไหมแต่ใส่ได้เปล่าอันนี้น่าจะไม่ได้แหละ เพราะมันคนละไอ้นี่กัน คันนี้เราวันนี้เราสตาร์ทตีนไปก่อน สตาร์ทมือยังต่อไม่เสร็จ โอ้โห อุ้ย แน่นปึ๊กเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ช่วยผู้ช่วย หลุด run-in ยังเนี่ย หลุดแล้ว หลุดแล้วด้วย ไปลั่น อื้อหือขยมทั้งตัว เรียบร้อยลูกติด พอพอ แต่รถเขาพัง รถเขาเพิ่งทำ คันนี้เจ้าของได้ตัวรถมาเลยนะ เจ็ดพันห้า เป็นรถถูกกฎหมายนะ โอนได้เรียบร้อยนะคันนี้ ตอนได้มา แต่แต่งไป หกหมื่น หกหมื่น นี่มีท่อด้วยนะ รวมเครื่องด้วยอะไรด้วยเนี่ย กระแสกำลังมาอีกแล้ว ใครมีครอบครองไว้ก็เก็บไว้เลยนะ เดี๋ยว มาแน่ ความสูง แหมมีเพื่อนๆถามเยอะ ผม อ่ะ คันนี้สูง ไอ้สามร้อยเท่าไหร่เนี่ยผมไม่รู้นะ แต่ความสูงสิบ สิบสามนิ้ว ตัวโช้คนะ ความสูงของโช้คเนี่ยสิบสามนิ้ว ก็ลองไปคิดว่ามันเท่าไหร่ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรกันก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ดู โหดด้วยเสียงโคตรโหดเลย ท่อใบนี้หมื่นหกถึงหมื่นแปดนะ เจ้าของซื้อมา